ครับพบกับช่องเบียร์ฟอร์ดปังปุริเย่นะครับวันนี้จะมารีวิวเจ้าตัว Low Rider นะครับ XL Street นะครับผมตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะครับผมให้แรงม้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับผมเป็นเทอร์โบแปรผันด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับว่าเขามีอะไรบ้างนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับผม ด้านหน้าตัวนี้นะครับกระจังหน้าจะเป็นสีดำเงานะครับมาจากโรงงานนะครับผมพร้อมโลโก้ Ford นะครับผม แผงรังผึ้งด้านหน้าเนี่ยครับผม จะระบายความร้อนได้ดีเพิ่มขึ้นนะครับผม ส่วนสติ๊กเกอร์จากจมูกหรือว่าไล่มาจากด้านล่างครับจะทำให้เหมือนเป็นสเกิร์ตเลยนะครับผม สวยงามนะครับทำให้รถดูมีความสปอร์ต ซิ่งเพิ่มมากขึ้นนะครับผมไฟด้านหน้าจะเป็นแบบ multi-reflector นะครับผมตัวนี้นะครับ ก็จะให้การกระจายแสงที่ดีนะครับเวลาขับขี่ในยามกลางคืนนะครับผมก็ทำให้คุณลูกค้าเนี่ยมีทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีขึ้นนะครับผม มาที่ด้านข้างนะครับผม ด้านข้างตรงนี้นะครับจะเป็นล้อรมดำจากโรงงานแล้ว เป็นขนาด สิบหก นิ้วนะครับผมในตัว Low Rider เนี่ยจะเป็น สิบหก นิ้ว เป็นยางดันลอปนะครับผม ที่เห็นอย่างนี้คือมาจากโรงงานแล้วนะครับเราไม่ได้แต่งเข้าไปนะ ในตัวครอบแก้มครอบกระจก มือจับจะเป็นดำด้านหมดแล้วนะครับผม สติกเกอร์ก็จะสาดยาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับ สวยงามนะครับรถเราจะมีสี่สีนะครับมีดำขาว แล้วก็สีน้ำเงิน กระบะเรานะครับ สำหรับลูกค้าที่เอาไปขนของไปใช้งานนะครับผมตัวนี้ก็ขนของได้จริงนะครับผมกระบะเราอ่ะเป็นกระบะ ขึ้นรูปแชสซีชิ้นเดียวนะครับทำให้รถ ของลูกค้าเนี่ยแข็งแกร่งนะครับผมสามารถบรรทุกของอ่ะได้หนึ่งได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันโดยที่ไม่ต้องเสริมแหนบเข้าไปเลยนะครับผม ก็จะมีสติกเกอร์นะครับรอบคันที่แสดงให้เห็นว่าตัวนี้คือตัว Street นะ เดี๋ยวมาดูที่ด้านในกันบ้างครับผม เป็นกระบะ open cab นะครับ Ford เนี่ยค่อนข้างที่จะรู้อยู่นะครับว่าเป็นกระบะ open cab เจ้าแรกของประเทศไทยนะครับผม ก็จะขนาดกว้างนะครับผม ที่เบาะด้านหลังและก็เบาะคนขับนะครับผม ฝั่งผู้อ่าผู้ขับขี่นะครับผมอีกอีกฝั่งนึงก็เป็นของผู้โดยสารก็ เป็นออโต้แบบ ไม่ได้รูดลงอัตโนมัติเหมือนฝั่งคนขับนะครับผม พวงมาลัยเป็น multifunction แล้วนะครับ เป็น multifunction นะครับผมอันนี้คือ ปุ่ม อันนี้คือควบคุมหน้าจอเกี่ยวกับการขับขี่ครับผม ตัวด้านซ้ายก็จะเป็นควบคุม entertainment นะครับผมเพิ่มเสียงเบาเสียง ปรับช่องวิทยุ ช่องเพลงหน้า home การตั้งค่าต่างๆเกี่ยวกับ entertainment อยู่ฝั่งนี้นะครับผม ก็จอนะครับเป็นจอ แปด นิ้วนะครับเป็นจอ sync ใหม่นะครับผมเป็นจอ แปด นิ้ว สามารถรับรองรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับผม ก็คือลูกค้าสามารถดึงภาพของ Google Map นะครับขึ้นมาที่บนจอได้เลย ตัวแผงไฟก็จะอยู่ด้านนี้นะครับเช่นเดียวกับรถยุโรปเลยนะ ก็คือขณะที่ขับขี่ถึงเวลาเปิดไฟเราก็ไม่ต้องมาคำหาว่าไฟอยู่ไหนก็มาดูที่ตรงนี้แหละครับ ก็จะมีเพิ่ม เพิ่มเรือนไมล์นะครับสำหรับกลางคืนมันทิ่มตามากแล้วก็เบาได้หรือว่ากลางวันมันไม่เห็นแล้วก็เพิ่มไฟตัวเรือนไมล์ได้นะครับผม กระจกก็ปรับเป็นไฟฟ้าด้านซ้ายด้านขวานะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นจะเป็นปรับพับเก็บแบบแมนนวลนะครับ จะเป็นเกียร์เดินหน้าทั้งหมด หกเกียร์นะครับผม ถอยหลังก็อีกเกียร์หนึ่งนะครับเป็นเกียร์คีบยกขึ้น พวงมาลัยเป็นไฟฟ้านะครับผมที่ขาด present ไม่ได้เลยคือคือพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ย เขาจะแปรผันตามความเร็วนะครับขณะที่ลูกค้า ขับขี่ ขับช้าเราก็จะสามารถหมุนพวงมาลัยได้นิ้วเดียวอย่างเงี้ยครับอย่างที่ผมทำ นะครับ แต่ถ้ารถมีความเร็วครับเขาก็จะหน่วงขึ้น หน่วงขึ้นทำให้เกิดความปลอดภัยนะครับลูกค้าก็จะขับขี่ได้ความปลอดภัยเพิ่มขึ้นได้ความแม่นยำเพิ่มขึ้นครับผม ไปดูที่กระโปรงหน้าครับผมนะครับผม เราเป็นแบบ โช้คอัพให้นะครับ เพราะตอนนี้นะครับลูกค้าที่มาใช้รถยนต์ฟอร์ดเนี่ยจะเป็นผู้หญิงก็เยอะขึ้นพอสมควรเลยนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ การใช้ที่วัสดุที่บอกว่าของเรามันหนักนะครับแล้วฟอร์ดก็เล็งเห็นว่าตรงนี้มันสำคัญนะครับก็เลยเพิ่มโช้คอัพ ที่ฝากระโปรงให้สำหรับลูกค้าผู้หญิงนะครับหรือว่าลูกค้าผู้ชายที่ตัวเล็กๆนะครับผมไม่ต้องมาเอาเหล็กมาค้ำด้านข้างนะครับอันนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยครับผม มือเดียวนี่สามารถเปิดได้เลยครับผม ส่วนกลางวางเครื่องยนต์นะครับผมก็จะ ดูเรียบร้อยสวยงามมากนะครับผม จะแบ่งฝั่งกันเลยครับซ้ายเป็นของเหลวฝาเป็นดูแลเรื่องระบบไฟฟ้านะครับกล่อง อี ซี ยู อยู่ด้านนี้ ไดชาร์จแล้วก็อยู่ข้างบนนะครับผม ก็สามารถลุยน้ำได้จริงครับ ได้จริงถึงแปดสิบเซนนะครับผม เป็นการดูแลแบบปิดนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวศูนย์บริการเราดูแลให้นะครับผม ก็เข้าเช็คระยะ ครั้งแรกเราไม่ต้องมีพันโลนะครับไม่ต้องมี run-in ก็ วิ่งได้เลยครับ หนึ่งพัน อ่า หนึ่งหมื่นห้าพัน โลหรือหนึ่งปีนะครับผม ก็ สำหรับรถยนต์ฟอร์ดก็ปีหนึ่ง maintenance ทีหนึ่ง กระบะเราก็ประมาณ สี่พัน กว่าบาท สำหรับ อ่ารถญี่ปุ่นเขาต้องเข้าประมาณปีหนึ่งก็ประมาณสองครั้งใช่ไหมครับผมซึ่งมาเวทค่าใช้จ่ายเนี่ย ก็สูสีกัน ที่เขาบอกว่ารถยนต์ฟอร์ดแพงกว่าก็คือมันต่อครั้งครับแต่ว่าของเราอ่ะจะเข้าปีละครั้งนะครับเนาะก็มาวัดกันสี่ปีห้าปีเนี่ยผมว่าอาจจะถูกกว่าได้ซ้ำไปนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับตัว XL Street ราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน ลูกค้าลองกดในเครื่องคิดเลขนะครับคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมฟรีดาวน์ให้นะครับผมลูกค้าไม่ต้องใช้เงินเลย รับลดแค่ เก้าพัน บาทจะเป็นพวกค่าจดทะเบียนอ่าแล้วก็ค่าบัตรใบแดงอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับผมประมาณ เก้าพัน บาทกำเงินมา เก้าพัน บาทนะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องค้ำเลยนะครับตัวนี้จะผ่อนอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ลูกค้าท่านไหนอยากได้รถ ไปใช้นะครับโดยที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะ ในช่วงสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับใน ลูกค้าที่กำลังทำธุรกิจ อยากมีรถใหม่ไปใช้เพื่อจะต่อยอดธุรกิจก็เอาเจ้าตัวนี้ครับ XL Street กำเงินมา เก้าพัน บาทครับเน้นย้ำเลย เก้าพัน บาทก็ ผ่อน แปดพัน กว่าบาท ก็สามารถรับรถคันนี้ไปใช้ได้แล้วนะครับผมไม่ว่าจะชีพอาชีพอะไรนะครับผมพนักงานบริษัท พ่อค้าแม่ค้า ขายของหาบ หาบเล่แผงลอยอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับผมก็ทักเข้ามาคุยกับผมได้ครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ยินดีให้บริการ ส่งบริการไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านบริการส่งรถถึงหน้าบ้าน ก็วันนี้ผมเบียร์นะครับ ช่อง Ford ปังปุริเย่ก็จะลาไว้ เท่านี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทร ลิงก์ไลน์แล้วก็ลิงก์เพจ Facebook ของผมต่างๆนานาไว้ตามด้านล่างนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามี อี พี อี พี หน้ามีรถรุ่นไหนมารีวิวอีกก็เดี๋ยวจะมารีวิวกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ